สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโตไปพร้อมแอลค่ะ หัวข้อคลิปในวันนี้คือ ศิลปะการแกล้งโง่ ในการเข้าสังคมคงเป็นเรื่องที่ไม่ส่งผลดีแน่ๆ ถ้าเราจะเอาแต่อยากเป็นคนฉลาดที่แสดงความรู้และความมั่นใจอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่มีมนุษย์คนไหนชื่นชอบคนที่มั่นใจในความรู้ของตัวเองและแสดงออกมาโดยไม่รับฟังความคิดเห็นหรือความรู้จากคนอื่นๆอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าคุณจะฉลาดและเก่งแค่ไหน ก็ต้องรู้จักการเงียบและการพูดให้ถูกจังหวะ ถูกโอกาส หลายครั้งก็ควรแสร้งไม่รู้เพื่อรับฟังความคิดเห็นและองค์ความรู้ใหม่ๆจากคู่สนทนา เรียกง่ายๆว่า แกล้งโง่ให้เป็นบ้างนั่นเอง ข้อดีของการแกล้งโง่ คือช่วยให้เราได้รับฟังและเรียนรู้องค์ความรู้จากคนอื่น ได้เข้าใจความคิดเห็นและมุมมองที่ผู้อื่นมีต่อเรื่องราวนั้นๆ ได้เปิดโลกทัศน์ ไม่ว่าความรู้หรือข้อมูลจากผู้อื่นนั้นจะจริงหรือเท็จ อย่างน้อยเราก็ได้รับรู้ทัศนะของผู้อื่น และขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้ตัวผู้พูดไปด้วย ว่าเขารู้จริงแค่ไหน เขามีความคิดและมีมุมมองอย่างไรต่อหัวข้อที่สนทนากัน การแกล้งโง่เวลาเข้าสังคมเป็นการสังเกตอย่างถ่อมตนอย่างหนึ่ง เพราะในวงสนทนาเรามักพบปะผู้คนหลายรูปแบบ ทั้งคนพูดเก่ง คนพูดน้อย คนชอบพูด คนชอบฟัง และอีกหลายๆแบบ คนเงียบที่เน้นการฟัง จะเป็นคนที่ได้รับรู้ข้อมูลที่ละเอียดกว่าคนที่ชอบพูดโต้ตอบ หรือชอบพูดบอกเล่าค่ะ คนที่รู้จักการเงียบในจังหวะที่ควรเงียบ เพื่อฟังและสังเกตนั้นจะเป็นคนที่เข้าใจตัวผู้พูดได้ง่ายกว่าเรื่องที่เล่าออกมาจากปากเขา ถ้าอยากรู้จักเบื้องลึกในนิสัยของใครที่เขาแอบซุกซ่อนเอาไว้ การทำตัวเป็นคนไม่รู้มาก และเปิดใจฟังและสังเกต ก็จะทำให้เห็นนิสัยใจคอของคนคนนั้นได้ง่ายขึ้น ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ ว่าการใช้เวลาสนทนากับผู้อื่นที่มีประโยชน์ที่สุด คือการเป็นฝ่ายฟัง เป็นฝ่ายถาม และเป็นฝ่ายดู อีกหนึ่งข้อดีของการแกล้งโง่ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือ ช่วยให้เราเลี่ยงการปะทะทางคำพูดและความขัดแย้งทางความคิดเห็นได้ค่ะ คนทุกคนมีอีโก้ ยิ่งคนที่มีความเชื่อมั่นในความคิดเห็นของตัวเองสูง ก็ยิ่งมีอีโก้สูงตาม การปะทะกับอีโก้ของคนอื่น รังแต่จะสร้างปัญหา ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง แกล้งโง่ถาม ฟังและสังเกตภาษากายของคู่สนทนาเพื่อให้เข้าใจความเป็นเขามากขึ้นจะดีกว่า ยอมเป็นฝ่ายถอยบ้างก็ได้ค่ะ เพราะคนเราไม่จำเป็นต้องชนะคนอื่นตลอดเวลา คนที่ควรชนะที่สุดคือตัวเราเอง ไม่ใช่คนอื่น สิ่งสำคัญในการเงียบฟังเพื่อเรียนรู้คนคือการรู้จังหวะ รู้ว่าตอนไหนควรฟัง ตอนไหนควรพูดได้แล้ว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับบริบท เพราะการไม่แสดงความคิดเห็นเลย แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่ควรพูด อาจจะทำให้เราถูกตัดสินในเชิงลบได้ ไม่ว่าคู่สนทนาจะพูดออกมาหรือไม่ก็ตาม การพูดในจังหวะที่ควรพูดถือเป็นศิลปะสำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะ การพูดที่ดีคือพูดเรื่องที่ควรพูดในจังหวะที่พูดและเกิดผลดีต่อทั้งสองฝ่ายหรือทั้งกลุ่ม แต่ในบางครั้งก็จำเป็นต้องพูดเพื่อปกป้องและตักเตือนคู่สนทนาให้ทราบขอบเขต การพูดเตือนทางอ้อมอย่างสุภาพเป็นตัวเลือกที่ดีและชาญฉลาด การพูดเรื่องไร้สาระมากเกินไป หรือพูดนินทาผู้อื่นให้เสียหาย ไม่เข้าข่ายการพูดที่ดีค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้ภาพลักษณ์ของผู้พูดเสียหายและถูกตัดสินในแง่ลบได้อีกด้วย การอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่ก็ต้องมีความสมดุลและมีขอบเขต เช่นเดียวกันกับการแกล้งโง่ เราต้องดูสถานการณ์ว่าถึงจังหวะไหนที่ควรฟังเงียบๆ และจังหวะไหนที่ควรพูด เพราะถ้าพูดผิดจังหวะหรือพูดมากเกินไปก็จะดูเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ แต่ถ้าเงียบมากเกินไปและถามมากเกินไป ก็อาจถูกตัดสินได้ว่าเป็นคนไม่รู้อะไรเลย ถึงแม้การทำตัวเป็นแก้วที่มีน้ำเพียงหนึ่งในสามของแก้วทั้งใบจะเป็นเรื่องที่ดีต่อการพัฒนาตนเองก็ตาม แต่ในคลิปนี้เรากำลังพูดถึงการเงียบเพื่อฟังและถามเพื่อเรียนรู้คู่สนทนากันอยู่ค่ะ ดังนั้นแล้ว กลับเข้าเนื้อหากันค่ะ ถ้าจำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์ให้พูดด้วยความมั่นใจ ทั้งน้ำเสียงและภาษากาย ถ้าจำเป็นต้องปกป้องขอบเขตความสบายใจและเกียรติของตน ให้พูดด้วยความสุภาพ อาจยิ้มหรือพูดแบบติดตลก เพื่อกระตุ้นให้คู่สนทนาได้ทราบทางอ้อม และไม่ว่าเราจะรู้ในเรื่องที่สนทนามากหรือน้อย มีข้อมูลความรู้มากหรือน้อย สิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือการไม่หลงในความรู้ที่ตนมี ยิ่งไม่รู้ ยิ่งต้องเปิดใจเรียนรู้ให้กว้างและมากขึ้น หรือถ้ารู้แล้ว ก็ควรใส่ใจใฝ่รู้ขวนขวายความรู้เพิ่มเติมต่อไปตลอดชีวิต เพราะโลกไม่เคยหยุดนิ่งรอใครแม้สักคนเดียวค่ะ จบลงแล้วสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ศิลปะการแกล้งโง่ ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้ กรุณากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่โตไปพร้อมแอล หรือเขียนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทิ้งเอาไว้ได้ กรุณากดติดตามช่องโตไปพร้อมแอลเพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเนื้อหาในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้แอลขอขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ